น้ำเกลือ น้ำเกลือที่กล่าวถึงเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์การ แพทย์ที่นิยมใช้กันมานาน เชื่อว่าส่วนใหญ่อาจจะเกิดความสงสัยว่าทำไมเราจึงใช้น้ำเกลือ แทนที่จะใช้น้ำธรรมดา แต่น้ำเกลือเหล่านี้ มีส่วนผสมของอะไรบ้าง ซึ่งลักษณะของน้ำเกลือจะมีความเค็มเจือจางอยู่ อย่างไรก็ตามน้ำเกลือที่นำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เหล่านี้ ไม่ได้มาจากการนำเอาที่ผสมเกลือแบบง่ายๆ แต่มีการผสมแร่ธาตุต่างๆ เข้าไปในสัดส่วน ที่พอดีกับความเข้มข้นของน้ำในร่างกาย ซึ่งหากเราพอจะสังเกตได้ว่ารสชาติของเหงื่อ ไม่ได้มีรสจืดเหมือนน้ำ แต่มันมีรสเค็มเช่นเดียวกันกับน้ำเกลือนั่นเอง สิ่งเหล่านี้เป็นที่มาว่าทำไมเราจึงใช้น้ำเกลือ ในด้านการรักษาพยาบาล และยังนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ น้ำเกลือคืออะไร ย้อนไปถึงธรรมชาติของร่างกาย ก่อนที่จะมีการสูญเสียน้ำออกจากร่างกายเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นทางรูขุมขนที่เรียกว่าเหงื่อ ทางปัสสาวะหรือการหายใจก็มีไอน้ำออกมาเช่นเดียวกัน ในแต่ละวันร่างกายจะ ขับเอาน้ำออกมาราว 2 ถึง 2.5 ลิตร เพื่อให้ไม่ให้ร่างกายเกิดการสูญเสียน้ำจึงจำเป็นจะต้องได้รับ น้ำจากภายนอกเพิ่มเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำธรรมดาหรือการให้ ผ่านช่องทางอื่นในกรณีที่ไม่สามารถดื่มน้ำได้ การให้โดยช่องทางอื่นก็คือ ใช้วิธีนำเข้า สู่กระแสเลือดโดยตรง ซึ่งน้ำที่ใช้นั้น เรียกว่าน้ำเกลือ ด้วยเพราะความเข้มข้นของน้ำธรรมดากับน้ำในร่างกายมีความเข้มข้นแตกต่างกัน น้ำเกลือจึงกลายเป็นคำตอบที่ ไม่ทำให้ร่างกายเสียสมดุล เพราะเป็นน้ำที่มีความเข้มข้นในระดับเท่ากันกับ ในร่างกายนั่นเอง ขอบคุณครับ